ครับ วันนี้มาที่ วัดบ้านโบสถ์อีกนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ ก็คงจะสร้างตั้งแต่ ก่อนพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับถ้าเอา ตามหลักฐาน ใบเสมาของพระอุโบสถหลังนี้นะครับซึ่งฝังเอาไว้ตั้งแต่พุทธ ศตวรรษที่สิบเอ็ดเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่ายังใช้เป็นรูปแบบทำจารึกของพระเจ้าจิตเสนอยู่นะครับก็ ก็ก็ใช้ใบเสมานะครับทำจารึก ต่างๆนะครับ ก็สืบทอดกันมานะครับ แต่ว่าผมจะ มา ให้ดูต้นโพนะครับต้นโพที่ว่า ปลูกเอาไว้ ในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดนะครับ อ ของพระอุโบสถ หลังนี้นะครับก็ว่าคงจะปลูกเอาไว้พร้อมๆกับ การสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็เป็นนั้นว่า เมืองโคราชเมืองเก่านะครับเนี่ยเป็น อาจจะเป็นเมืองแรกนะครับเป็นศูนย์กลางของสยามประเทศนะครับที่ มีการใช้ใบเสมาเป็นครั้งแรกนะครับ ในแดนสุวรรณภูมินะครับ แต่ว่าหลักฐานนี้มันก็ ก็ราวๆพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับดูตามหลักฐาน ใบเสมานะครับที่ฝังลึกลงไปแต่ว่าไอ้ที่ดู ฝังลึกเนี่ยก็เพราะว่า ทางวัดได้ปรับปรุงพื้นที่นะครับปรับปรุงพื้นที่ให้สูงขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เคลื่อนย้ายใบเสมาคงไว้อย่างเดิมนะครับก็เป็น หลักฐานอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นพระอุโบสถ หลังเดิมนะครับหลังเก่านะครับแต่ว่าปรับปรุงใหม่ได้นะครับ ก็มีมานานตั้งแต่เริ่มแรกก็คงจะเป็นเสาไม้นะครับเป็นหลังคามุง มุงจากมุงไม้ไปนะครับแล้วก็ มี ใบเสมาลักษณะนี้แล้วก็ปรับปรุงมาถึงปัจจุบันก็เป็นพระอุโบสถหลังนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ขยาย พื้นที่ออกไปนะครับ เพราะว่าแต่เดิม อาจจะเป็นเมืองใหญ่ก็ลดลงสถานะลงเป็นเมืองเล็กนะครับ ทางนู้นก็เป็นเทพยดานะครับพนมถือดอกบัวสามดอกนะครับการออกแบบ พระอุโบสถหลังนี้ ก็มีเทพใส่ จำหลักเทพยดาต่างๆเอาไว้รอบพระอุโบสถนะครับ อันนี้นี่พามาดูนี่ก็คือ จะกำลังจะบอกว่า หลักฐานพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนี้มีการ ปลูกต้นโพ เอาไว้พร้อมๆกันกับการฝัง การฝัง ใบเสมานะครับรอบพระอุโบสถนะครับ แปดจุดนะครับรอบๆนะเป็นเขตใบเสมาใบเสมาคู่นะครับยุคแรกๆจะเป็นใบเสมาคู่นะครับตามหลักฐานนะครับก็ จะมาให้ดู ต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับว่าเป็นพระอุโบสถที่เมื่อปลูกเอาไว้พร้อมกับ พระอุโบสถหลังนี้นะครับปลูกไว้หน้าพระอุโบสถนะครับอพอสร้างพระอุโบสถขึ้น ในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็คงจะ ตรงกับสมัยที่เกิดสงครามในสมัยพระเจ้าจิตเสนนะครับถึงได้ มีการนำหลักฐาน ใบเสมา ที่มีอยู่ในเมืองนี้ซึ่งพัฒนามาอีกชั้นหนึ่งนะครับมาจาก พุทธศตวรรษที่เจ็ดที่แปดนั่นแหละครับ ที่มีพระอุโบสถแล้วก็ ใช้ใบเสมาเป็นธรรมชาตินะครับ แต่มาถึงยุคอีกยุคหนึ่งนะครับในยุคสมัยพระเจ้าจิตเสนก็มี ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับพระอุโบสถหลังนี้ จึงมีการปลูกต้นโพนะครับต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ สัญลักษณ์นี้สัญลักษณ์ในพระอุโบสถนี้รวมทั้งต้นโพนะครับ ก็หมายถึง พุทธศาสนาแบบเถรวาทนะครับอันนี้เป็นต้นโพที่ปลูกครั้งแรกเลยนะครับได้ ได้หมดอายุลงไปนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับที่งอกแล้วก็เอารากโอบโอบต้นเดิมเอาไว้นะครับเนี่ยต้นเดิมจะ ผุ หมดอายุไปตามสภาพกาลเวลานะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันผุ มันอ่าก็คือหมดอายุไขนะครับ ก็รุ่นลูกรุ่นหลานอ่าเจริญขึ้นมาก็โอบเอาไว้ก็ยังเป็นต้นโพอยู่ทำให้มองดูถ้าไม่สังเกตก็จะว่าเป็นต้นเล็กนะครับแต่ไม่ใช่ต้นเล็กนะครับ <laughs> เป็นต้นใหญ่นะครับแต่ว่าต้นใหญ่เมื่อหมดอายุไขแล้วต้นเล็กมาโอบไว้ทำให้มันยั่งยืนหลักฐานมาถึงทุกวันนี้นะครับ ทำให้มองว่าการปลูกต้นโพในแดนสุวรรณภูมินี้ก็ ทำให้มองเห็นอายุศาสนาด้วยนะครับว่าเถรวาทเนี่ย มาประดิษฐานที่ภาคอีสานนี้ เป็นครั้งแรกนะครับคงจะนานแล้วเพราะว่ามีหลักฐาน จารึกของ เมืองละโวนะครับก็กล่าวถึงการสร้างพุทธรูปไว้ที่ต้นศรีพระมหาโพธิ์นะครับ อ่าประมาณนั้นนะครับผมเท่าที่ผมสืบๆมานะครับ อ่าก็จะมีจาจารึกนี้นะครับอ่า เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจารึก อาจารึก หลังพุทธรูปนาคปกนะครับในพุทธศตวรรษที่แปดนะครับ หรือพศ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะครับมศหนึ่งสามห้านะครับ อ่าหรือถ้านับ แต่ปีปรินิพพานก็ประมาณพศเจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับอ่า อ่ารวมแล้วอายุมาถึงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก ปีนะครับ เนี่ย นั่นแหละครับเนี่ยก็หลักฐานนี้ยืนยันถึง การใช้อักษรนี้นะครับอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับทำให้ทราบว่า อักษรปัลลวะนั้นเป็นอักษรที่มาทีหลังนะครับเป็นเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นอโศกมาทีหลังนะครับไม่ไม่ใช่อักษรที่เกิดขึ้นในสมัย พุทธกาลนะครับเนี่ยอักษร สี่สิบเอ็ด ตัวเนี่ย หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นอักษรขอมบ้างเป็นอักษรเขมรบ้างนะครับก็อย่าไปถือสานะครับแต่ให้เข้าใจว่าเป็นอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับเป็นผลงานของพระมหากัจจายนะนะครับเขาถึงมีในกัจจายนะสูตรนะครับ กัจจายนะสูตรนะครับต้องเข้าใจต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดู จะให้ดูนะครับ ในสมัยพุทธกาล เราก็มี อักษรแล้วครับเนี่ยเนี่ย อัตโถอักขราสัญญาโตนะครับอ่าก็เป็นสูตรของพระมหากัจจายนะนะครับ อ่าก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธองค์นะครับการใช้อักษรนะครับอ่า อ่าเนื้อความนะครับ อ่าแปลว่าเนื้อความเนื้อความก็ว่าสามารถรู้ได้ด้วยอักษรเช่นว่าพุทธเจ้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะครับ อ่าแล้วก็ยังบอกอีกต่อมาว่า อักขระอักขราปาทโยนะครับ แล้วก็เอกจัตตาลีสังนะครับ ก็เมื่อแปลออกมาเนื้อความก็จะเป็น วรรณะหรือว่าอักษรสี่ มีสี่สิบเอ็ดตัว อ่า มีอะเป็นต้นเช่นอะอาอีอีอูอูเอลกขอคองอนั่นแหละครับรวมแล้วอ่าเป็นสี่สิบเอ็ดตัวนะครับอ่า มีสระแปดตัวนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับอ่าที่ผมเอามาให้ดูไปเดินลมพัดมากนะครับ นี่แหละครับ เรื่องการใช้อักษรนั้นก็ มีหลักฐาน มาใน กัจจายนสูตรนะครับในพระไตรปิฎกกล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นเรื่องอักษรนี่ก็ ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ อักษรที่ได้มานี่เป็นการปรับปรุงของพระมหากัจจายนะซึ่งเป็น บุตรของพราหมณ์นะครับผู้เป็น ผู้เป็นปุโรหิตในยุคสมัยพุทธกาลนะครับ แล้วก็มาบวช ในพุทธศาสนาเป็น พระอริยสาวกอีกองค์หนึ่งนะครับ เราถึงได้มี อักษรบันทึก พระไตรปิฎก มาสืบทอดเข้ามาแล้วก็นำเข้ามาในแดนสุวรรณภูมินะครับภายหลังที่พุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วก็ มีการ ทำการสังคายนาก็ใช้อักษร ของพระมหากัจจายนะนะครับนะครับ ในการบันทึกในการสังคายนาครั้งนั้นเจ็ดเดือนเขาเรียกว่าการสังคายนาของสงฆ์รุ่นแรกรุ่นที่ได้อยู่กับพระพุทธองค์นะครับรุ่นที่รุ่นสุดท้ายที่เหลืออยู่กับพระพุทธองค์นะครับก็ ฝ่ายเทวทัตก็ได้ แยกออกไปแล้วนะครับอ่า นั่นแหละครับก็ได้สืบทอดกันมานะครับนี่แหละลักษณะของ อ่าเถรวาทดั้งเดิมหรือว่ามหานิกายนั่นแหละครับอ่าก็แปลว่านิกายใหญ่นะครับก็นิกายเริ่มต้นนะครับ อ่าก็ไม่ใช่มหายานนะครับเขาเรียกกันว่ามหานิกายหรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าเถรวาทก็ได้นะครับผู้รวบรวมคำสอนของพุทธองค์นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับเนี่ยผมจะให้ดู เนี่ย มาหลายครั้งท่านนึกได้ก็ อาจะมาอธิบายเป็นครั้งคราวไปครับเนี่ยเพื่อ อ่ามาระลึกถึง หลักฐานว่ามีอยู่จริงในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับ และ หลักฐานที่ การสร้างพุทธรูปไว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ทำจารึกเอาไว้โดยใช้อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับ แม้ว่า เป็นจารึกแบบพลพลพลเมืองหรือว่าแบบฆราวาสนะครับแบบฆราวาสจะมีอักษร เพิ่มนะครับเพื่อให้มันออกเสียงได้นะครับเป็นจารึกภาษาไทยนะครับ ก็เลยเพิ่มออกมาเป็นสามสิบห้าตัวนั่นแหละครับเดิมทีมก็มี สามสิบสามตัวเห็นไหมครับ อ่าแล้วฝ่ายฆราวาสก็จะมาเขียนผสมด้วยภาษาสันสกฤตก็ได้นะครับเพราะว่า เป็น ฝ่ายฆราวาสนะครับไม่ใช่ ฝ่ายสงฆ์เพราะฝ่ายสงฆ์ก็เวลาเขียนก็จะเขียน ใช้อักษรสี่สิบเอ็ดตัวนั่นแหละครับ จะไม่เกินนั้นนะครับแล้วก็มีรูปแบบสืบทอดกันมาทั้งการออกเสียงนะครับ ก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันแล้วต่อมาถึงได้ ปรับปรุงเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นอักษรของพ่อขุนรามนะครับที่แต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนในสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้เปลี่ยน จากอักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าอักษรขอมหรืออักษรเขมรก็ก็แล้วแต่แต่เมื่อสืบแล้วเป็นอักษรของพระมหากัจจายนะนะครับต้องให้เกียรติสงฆ์รุ่นแรกนะครับอ่าเพราะหลักฐานเป็นอย่างนั้นจริงนะครับเรามาเรียกว่าเป็นอักษรของขอมของเขมรทีหลังนะครับ อ่ามันก็เป็นอย่างเงี้ย อ่าแล้วครับแล้วแต่ว่าพ่อขุนรามก็ปรับปรุงมาจาก อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับแล้วก็เลือกเอาการออกเสียงเท่าเดิมเลือกมาสี่สิบเอ็ดตัวเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ทดลองใช้มาแล้วถึง สี่ห้าร้อย ปีนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับพอมาถึงยุคสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ถึงได้ โปรดเกล้าให้ บันทึกพิมพ์ออกมาเป็นพระไตรปิฎกฉบับ อักษรไทยหรือว่าอักษรสยาม หรืออักษรที่ปรับปรุงมาจากสงฆ์รุ่นแรกนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นความจำเป็นมันถึงระยะหนึ่งนะครับเป็นถึงระยะ สองพัน กว่าปี ก็จะ เกิดอาจเกิดมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอักษรก็สืบมาถึงปัจจุบันแต่เราก็ยัง เก็บหลักฐานของอักษรสงฆ์รุ่นแรกอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับเพราะเป็นอักษรบริสุทธิ์นะครับเป็นอักษรบริสุทธิ์เหมือนกันและที่นี่ พ่อขุนรามคำแหงก็เป็น พุทธเถรวาทสยามเทศนะครับอ่านะครับ อ่าพูดง่ายๆว่าเรามีพุทธ พุทธบริษัทสี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราอัญเชิญเทพเจ้าทั้งหลายเอาไว้ก็เป็นพุทธบริษัทเหมือนกันอย่างเช่นว่า พระอินทร์พระพรหมอย่างนี้นะครับพระศิวะพระนารายณ์พระอิศวรพวกต่างๆนานานะครับเทพเจ้าทั้งหลาย หรือที่สุโขทัยเขาเรียกพระกระพุงผีนั่นแหละครับเป็นภาษา <coughs> ภาษาอีสานแบบเรานะครับเขาเรียกว่าผีหรือว่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าขม้อยนะครับอ่าพระกระพุงขม้อยก็ได้ <laughs> เรียกเรียกเป็นภาษาอีสานนะครับแต่ว่าเราทางสุโขทัยเขา ใช้เป็นภาษาลาวว่าพระกระพุงเทพพยดาพระกระพุงผีนั่นแหละครับ ก็เป็นพุทธบริษัทนะครับที่จะต้อง มาดูแลคุ้มครองพระไตรปิฎกพระพุทธศาสนานะครับก็สืบกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นแหละครับก็อย่าไปคิดว่า ศาสนาพราหมณ์ เป็นอื่นนะครับก็คือเราอัญเชิญไว้สำหรับสยามเทศเขาอัญเชิญให้เป็นพุทธบริษัทนะครับ ตามที่ผมไปสืบมานะครับเหมือนก็มีดอกบัวบานบน บนยอดพระปรางของพระศิวะ